ครับพี่น้องเฮาใส่บาตรแล้วก็เรียนเชิญเข้ามาทางในเด้อนะครับ แล้วก็ เตรียมกรวดน้ำรับพรนะครับ ก็จะไปถวายภัตตาหารเช้า ภัตตาหารบิณฑบาตที่เฮากล่าวไปแล้วเนาะ นะครับ เฮาถวายสังฆทาน ข้าวสารอาหารแห้งไปแล้วนะครับ เฮาก็เข้ามาทางในนะครับ
7 คูณ 15 7 คูณ 15 บาทก็ได้ 7 คูณ 15 บาทนะ
กระดาษบ่ กระดาษอยู่ไสเฮืออาแหลม กระดาษมาใส่อยู่ไสเฮือ
กับข้าวแล้ว เอามาเด้อ ยกมาเลยครับ สี่ผ้า
ไปเอาเก่ง
เอาไปเต็มมาเขาซอยเพิ่นนะ
ฮะ
โอ๊ยไม่ได้ไปใส่ดอก
ใส่ละบัด
แอบขาว
บ่ทันไปใส่ดอกบางตะกาแฟก็ส่งไว้ซื่อ
เอาอันนี้
มีแต่หมอ
นี่ได้ถุงเบิดล่ะ
โอ้เอาพ่อแม่นตัวนี้ก็บ่แม่น
ไปกับห้องไปเขามาคือกันแถวนี้นะ
ว่าให้เด็กตักออกบ่
บ่ทันได้เฮ็ดเด้ของเฮาก็มาบ่ายมาเขา
เอาเดี๋ยวหาแอบได้กิน
นะเจลเล่นสวยตัก
เฮ็ดถ้วยเงื่อนไหมข่อยเนี่ย นี่ถ้วยมาทางว่ามานี่ละมานี่ละ
ฮะเอายังก่อน
เอาถ้วยน้อยๆไม่ข่อยได้บัด
เออ
ไก่ ไปเล็กๆไปที่แก นี่บอก นี่บอก แก้ว ฮะ
ถ้วยน้อย
จ้าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ดอกใจเย็นๆใจเย็น
ใส่ผู้ใดเอาใส่ผักเอาผักใส่น้ำแดงแม่หน่อย เอาผักใส่น้ำแดง เอาถ้วยมาอีกนะ
แกนี่
ถ้วยน้อยอยู่บ่อยู่หัน
เออเดี๋ยวสิเฮ็ดเดี๋ยวสิเฮ็ด
ฮะ คือบ่มีมีดล่ะ ฮะ
เอาเดี๋ยวจะตัก เอาใส่กับข้าวมันนี่ได้บ่
ไม่มีค่ะ ของหวานนี่หม้ออะไรของหวานจ้ะ ผัดอันนี้ยังไม่ได้เลยถ้วยไม่พอแล้ว
เอาถ้วยไม่อีกแน่ขอไปเอาถ้วยไม่อีกแน่
เอาทัพพีมาหน่อยไม่สวย รออยู่
ไม่มีมีแต่ช้อน
เดี๋ยวอีหยังตักเอาบ่ เจ้าตักแกงเก็ดบ่
เอาปาก
ใส่ถ้วยหรือใส่จานแม่งน่ะ
ตักแล้ว
แล้วก็วางเลยอยู่
ตักแล้ว ยกมาแล้ว คืนแล้ว ไม่ได้ ยกไปเปิดได้เลย
แม่งคุณแม่ไปแล้ว เอาถ้วยแม่ข่อยยักสี่ใบเนี่ยใส่ของหวานได้บ่
ไม่มีไม่มี
เอาข้าวเหนียวมาบัง
ของหวานถือเบา
ท่านไม่มี
ของหวาน
มีดเพิ่นอยู่บ่คือแม่ มีดเพิ่นอยู่ครัวบ่ มีดอยู่ครัว นั่นจะย่างไปเบิ่งอยู่หั่น
ของหวานใกล้ๆอยู่ไส
นี่ทาถ้วยเอาทาถ้วย
เอา
ถ้วยเล็กกันตักเลย
มาตักมาสิไป
ถ้วยเล็กยิ่งช่วงเลย ได้แล้ว
ก็ดีเลยก็คือได้เก่งเก็บตัวเก็บครบ
มาสีขันเดียวมาไหว ได้
นี่
ตามสบายลูกต้องโทษ
ร้านอาหารธรรมดา
เขาเห็นไหมครับ
นี่ยังไง พระพุทธมีบ่เนี่ย บ่ เอาพระพุทธขึ้นมาทีหลังเนาะ
แม่ได้แล้ว ติ๊บเขาได้แล้ว แค่น้ำ ไปเฮ็ดเป็นนะ ไปเฮ็ดไว้เป็น สบาย
ไก่ ใส่ถุงหน่อย ใส่ถุงหน่อยยายผู้เฒ่า